ในบทนี้จะมาดูความหมายของหนี้สินนะครับ ความหมายหรือนิยามของหนี้สินก็คือพันธะผูกพันที่กิจการหรือธุรกิจมีต่อบุคคลภายนอกนะครับ ที่เกิดจากการดำเนินงานในอดีต หรือปัจจุบัน นะครับ ในอนาคตต้องชำระคืนด้วยสินทรัพย์หรือบริการ นะครับอันนี้ก็คือความหมายของหนี้สิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีรายการเกิดขึ้น เรามาดูซิว่าตรงตามความหมาย หนึ่ง สอง สาม นี้ไหม ถ้าใช่ก็ถือว่าเป็นหนี้สินนะครับ หนี้สินนี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบในตอน แรกๆบอกว่าแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือหนี้สินหมุนเวียน แล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับ เรามาดูอันแรกหนี้สินหมุนเวียน ความหมายของเขาก็คือว่า หมายถึงหนี้สินที่ต้องชำระภายในหนึ่งปี หรือภายในหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชีนะฮะ ซึ่งจะมี ประเภทของเขานะหรือตัวอย่างของเขาก็คือเงินเบิกเกินบัญชีธนาคารนะครับหรือ โอ ดี อาจจะเป็นเจ้าหนี้การค้านะครับ หรือจะเป็น ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้สิน เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่างเช่นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับ เราซื้อของเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเขาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้สิน เจ้าหนี้การค้าเรา เอาของเข้ามาขายนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ชำระเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าหนี้การค้า หรือเบิกเกินบัญชีก็ เราไปเอาเงินเข้ามาก่อนนะแล้วต้อง ในอนาคตนี้ต้องชำระคืนด้วยสินทรัพย์หรือบริการนะครับ ด้วยเงินนะฮะก็ถือว่าเป็นหนี้สินหมุนเวียนนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับความหมายก็คือเป็นหนี้สินที่ต้องชำระคืน ภายในระยะเวลาที่เกินกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ พวกนี้นี่ ยกตัวอย่างเช่น อย่างพวกเงินกู้ระยะยาวนะครับ เช่นกู้เงินมาสร้างบ้าน มาสร้างอาคาร มาซื้อที่ดินอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือจะเป็นพวกหุ้นกู้นะฮะ เราออกใบหุ้นให้เขาแล้วก็เอาเงินเขาเข้ามาก่อน ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็น หนี้สินที่ต้องชำระคืนนะครับ ในอนาคตนะฮะ หรืออีกอันหนึ่งก็คืออย่างพวกพันธบัตรก็ได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นพันธบัตรก็อาจจะเป็น พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรของ ที่ ธนาคารออกมาเพื่อที่จะ ขายเพื่อที่เอาเงินเข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของหนี้สินนะฮะ ซึ่งก็ เรามาดูนิยามนะฮะหรือจำนิยามตัวนี้ไว้สักนิดหนึ่งจะมีประโยชน์ในอนาคตนะครับ